ท่าคลายคอบ่าไหล่ที่คุณทำเองได้ทุกวัน ก่อนที่เราจะไปฝึกกันฝากทุกคนกดใจกดติดตามกดแชร์คลิปนี้ออกไปเป็นกำลังใจให้ครูด้วยแล้วถ้าคุณฝึกตามแล้วรู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์กด save ไปเลยนะ ทุกคนลงนอนหงายเลยค่ะเหยียดแขนขึ้นไปหาเพดานและหัน หลังมือเข้ามาหากันแบบนี้ฝ่ามือจะหันออกไปด้านนอก และให้คุณเริ่มจากเอามือขวาไปอยู่ข้างบนมือซ้ายแล้วคุณประสานมือเข้ามาหากันเหยียดแขนตรงสักนิดนึงพยายามงอศอกให้น้อยที่สุดแล้วให้คุณหายใจเข้านอนสบายๆสายตามองเพดาน พอคุณกั้นหายใจนะคุณวาดแขนไปเหนือศีรษะเหมือนเอาแขนไปอยู่ข้างใบหูและทิ้งกำปั้นลงไปที่พื้นเปิดหัวไหล่ของคุณให้กว้างแล้วหายใจออกแขนยังอยู่ที่เดิมออกแรงค่ะออกแรงเหยียดแขนไว้เปิดหัวไหล่ให้กว้างสายตามองเพดานหายใจออกหายใจออกหายใจออกพอหายใจออกเกือบหมดนะยกแขนกลับขึ้นมาหาเพดานเหมือนเดิม แบบนี้เรานับเป็น1รอบเน้นคืออะไรจังหวะที่เราทำเนี่ยพยายามรักษาแขนตรงไว้แต่ไม่ถึงกับตรงเป๊ะมันจะบีบศีรษะเกินไปนะคะข้อศอกจะงอเล็กน้อยแล้วค่อยๆให้กำปั้นของคุณเนี่ยลงไปเมื่อคุณหายใจออกหายใจออกเปิดไหล่ให้กว้างออกเกือบหมดปุ๊บยกแขนกลับขึ้นมาทำแบบนี้ได้ข้างละ 3-5 รอบการสลับข้างคือแค่คุณสลับมือที่อยู่ด้านบนนั่นเองลองฝึกตามดูค่ะทุกคน